ยินดีนะครับที่เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาในเรื่องของการออกกำลังเรื่องสุขภาพของคนกรุงเทพด้วยกันนะครับ
ครับก็กรุงเทพมหานครขอบคุณทาง GULF แล้วก็ทาง AIS นะครับว่าเป็นโครงการที่ดีมากเลยผมว่าดีมากเด็กๆมาเล่นกันเยอะมากนะเย็นๆบ่ายๆสวนก็สวยสวยงามผมว่าทำให้สวนนี้เป็นสวนระดับโลกได้เลย
มาอัพฟีลจอยๆ และพลังแห่งความสุขในกิจกรรม GULF AIS PlaySpace Run ที่สวนเบญจกิติ งานวิ่งนี้ GULF และ AIS จัดเต็มเพื่อทุกคนไม่ว่าจะเป็นครอบครัว คู่รักหรือคู่ซี้ ให้มาชาร์จพลังแห่งความสุขในพื้นที่สวยๆ ที่งานนี้จัดขึ้น เพราะตลอดเส้นทาง 3 กิโลเมตรที่เหล่านักวิ่ง จะไม่ได้มาแค่วิ่งเพียงอย่างเดียว แต่เรายังซ่อนความสุขไว้ตามแต่ละจุดอีกด้วย เริ่มกันที่จุดที่ 1 GULF PlayScape โดย GULF ได้มอบพื้นที่แห่งพลังความสุขนี้ให้กับทุกๆ คน ทั้งเด็กๆ ที่ได้วิ่งเล่นอย่างปลอดภัยบนพื้นยาง EPDM และครอบครัวที่ได้ใช้เวลาร่วมกัน แถมในโซนนี้ยังมีเก้าอี้โซลาร์เซลล์ชาร์จแบตหรือฟังเพลงได้ และชิงช้าโซลาร์เซลล์ที่ส่องแสงในยามค่ำคืน ไปกันต่อที่จุดที่ 2 สวนหินบำบัด อีกหนึ่งจุดพักใจล้อมรอบด้วยต้นไม้สีเขียว เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย จุดที่ 3 AIS PlaySpace โซนพักผ่อนพร้อมฟรี Wi-Fi จาก AIS บริษัทในกลุ่ม GULF ตลอดเส้นทาง 3 กิโลเมตร นักวิ่งยังได้สนุกกับภารกิจสแตมป์ครบ 4 จุด เก็บเป็นความทรงจำ step by step จนออกมาเป็นภาพน่ารักน่ารักของน้องๆ GULFSPARK และน้องอุ่นใจ น่ารักไหม เมื่อสะสมครบ ก็นำภาพนี้ไปและรับรางวัลกลับบ้านได้เลย เชื่อว่าทุกคนที่มาวิ่งในงาน GULF AIS PlaySpace Run จะได้รับความรู้สึกอบอุ่นและความประทับใจกลับไปแน่นอนสำหรับใครที่อยากมาชาร์จพลัง อย่าลืมมาเจอกันได้ที่สวนเบญจกิติ อย่าลืมมากันเยอะๆนะคะ